ความผิดอาญากลุ่มที่หนึ่งเกี่ยวกับชีวิตร่างกาย กลุ่มที่สองเกี่ยวกับทรัพย์ คดียาเสพติดอาญาอื่นๆ เช่นอาวุธปืนอาวุธสงครามวัตถุ
ได้ว่า จากการปิดล้อมตรวจค้นกดดันในพื้นที่เป้าหมายนะ ทั้งตำรวจภูธรภาคนะครับทั้งหมดเจ็ดจังหวัดนะครับ นะจะพบว่ามีการตรวจยึดอาวุธปืนเนี่ยทั้งสิ้นหกสิบสองกระบอก นะครับปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายเนี่ยสองร้อยแปดสิบห้าเป้าหมาย ตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายนะครับนะแล้วก็ ดำเนินการในเรื่องของ หมายจับ บุคคล ที่ต้องโทษทางอาญาหมายจับคดีครั้งเก่าจำนวนสิบห้าหมายจับ นะครับ ในส่วนอาวุธปืนเนี่ยเป็นทั้งอาวุธปืนที่ มีทะเบียนและไม่มีทะเบียนนะครับนะเพราะฉะนั้นในส่วนอาวุธปืนเหล่านี้เป็นความผิดทั้งสิ้นนะครับหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ย ในส่วนของตำรวจภูธรภาคแปดเนี่ยเราจะประสานกับ ทางศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะครับเพื่อดำเนินการในการ ตรวจ ยิงเก็บหัวกระสุนและปลอกกระสุนนะครับแล้วก็ขยายความตรวจสอบความเชื่อมโยงเกี่ยวพันนะว่าผู้ปืนเหล่านี้เนี่ยเคยก่อเหตุมาก่อนหรือไม่นะครับเราจะนำไปเชื่อมโยงกับ ในส่วนของศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้านะครับเพื่อดูความเชื่อมโยงในการก่อเหตุ อื่นๆมาก่อนหรือไม่นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปิดล้อมตรวจค้นนะครับนะหลังจากวันนี้ไปแล้วนะครับ ต้องเรียนนิดนึงว่าที่ผ่านมาในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเฉพาะอาวุธปืนเนี่ย ตำรวจภูธรภาคแปดโดยท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับได้ตรวจยึดปืนทั้งสิ้นเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกว่ากระบอก นะครับเพราะฉะนั้นยิ่งปืนออกนอกพื้นที่เท่าไหร่ปืนออกจากระบบมากเท่าไหร่ คดีอาญาลดลงนะครับความปลอดภัยประชาชนมีมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการของตำรวจภูธรภาคแปดซึ่งท่านผู้บัญชาการได้เร่งรัดให้มีการปิดล้อมตรวจค้นกดดัน ในพื้นที่นะครับเป้าหมายกลุ่มเสี่ยงสถานที่เสี่ยงหอพักบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทต่างๆนะครับเพื่อที่จะกดดันให้คนคนดีอยู่ปลอดภัยนะคนร้ายอยู่ยาก นะครับเพราะฉะนั้น จากวันนี้ไปจะมีการจะดำเนินการในการปิดล้อมตรวจค้นกดดันลักษณะเช่นนี้นะครับนะ ทุกเดือนนะเดือนละหนึ่งครั้ง นะครับนะเพื่อเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้มากขึ้น นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องกราบเรียนสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนนะครับถ้าท่านมีข้อมูล ในเรื่องของบุคคลเสี่ยงสถานที่เสี่ยงบุคคล พ้นโทษต่างๆที่ท่านมีข้อมูลว่า กลับมาแล้วมาก่ออาชญากรรมอีกรอบหนึ่ง นะหรือมิจฉาชีพขอกรุณาท่าน แจ้งได้มาที่ทุกสถานีตำรวจในพื้นที่ นะครับของภาคแปดนะครับอันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นะฮะ แล้วก็วันนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในการตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ นะครับวันนี้เรามีการตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ ทั้งสิ้นเนี่ยสอง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับเฉพาะในห่วงแค่วันที่สองถึงวันที่สี่เพราะฉะนั้นข้อมูล ดี เอ็น เอ ที่เราเก็บมาทั้งหมดเนี่ยประมาณพันกว่ารายนะครับนะนำไปสู่ความเชื่อมโยงในเรื่องของสารพันธุกรรมทั้งหมด นะครับเพื่อจะนำไปเชื่อมโยงคดีเก่าๆนะครับถ้าเราพบว่ามีความเชื่อมโยงไปถึงคดีเก่าๆเราจะมีการในการออกหมายจับดำเนินคดีต่อไปทันทีนะครับนะเพราะฉะนั้น การดำเนินการหลังจากนี้ไปจะมีการดำเนินการอย่างจริงจังต่อเนื่องลักษณะเช่นนี้ทุกเดือน นะครับ นะเพราะฉะนั้น จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็ต้องกลับเรียนว่า จากกรณีคนร้ายนะครับที่พัทลุงก่อเหตุแล้ว มาหลบหนีมาอยู่ในพื้นที่ของ อำเภอในจังหวัดพังงา นะตำรวจภูธรภาคแปดภาคเก้า นะครับ กรณีคดีของไอ้แก่นะครับก็ได้มีการประสานการทำงานกันโดยใกล้ชิดนะจนกระทั่งสามารถจับกุมคนร้ายและวิสามัญคนร้ายได้นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากคดีดังกล่าวมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น บ้านพักห้องเช่ารีสอร์ท นะครับเราจะปิดล้อมตรวจค้นทั้งหมดนะครับเพื่อจะให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนในพื้นที่โดยแท้จริงนะครับและเป็นไปตามเป็นไปตามแนวทางการขับเคลื่อนของท่านผบตรนะครับนะผมเองก็ได้หารือพูดคุยท่านผู้บัญชาการภาคแปดโดยใกล้ชิดนะครับและท่านผู้การภูธรจังหวัดโดยใกล้ชิดเช่นเดียวกันนะครับนะ ในส่วนการดำเนินการก็จะมี ขนาดนี้นะครับนะ วันนี้ก็เหลือไม่ไม่ไหลแล้วนะครับนะคืออย่างเงี้ยผมต้องเรียน ที่พ้นโทษจากเรือนจำก็ต้องเรียนว่าจากสถิตินะครับ บุคคลที่เป็นผู้ต้องขังเนี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาท่านยังไม่ได้อัปโหลด นะขึ้นบนคลาวด์หรือยังไม่ได้ส่งต่อเนี่ย นะครับท่านมีความผิดทันทีนะครับนะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับอย่าไปคิดว่าในมือถือท่านเนี่ยท่านมีสื่อลามกเด็กในคอมพิวเตอร์ท่านมีแล้วท่านไม่ผิดนะครับนะวันนี้ถ้าท่านมีสื่อลามกเด็กครอบครองเนี่ยมีความผิดทันทีนะครับนะแล้ว เรื่องการใช้บริการทางเพศรสนิยมเด็กนะครับอันนี้ มีบทลงโทษที่หนัก นะครับเช่นกรณีผู้ต้องหาที่เราจะขอมัดหมายจับอีกหกคนนะครับ เป็นผู้ใช้บริการ ในขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่ที่ถามเมื่อกี้ว่ามือปืนเนี่ย ผู้คนเนี่ยมันแทบจะหมดไปอยู่แล้วนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้น เราใช้เวลาแค่สองถึงสี่วันสองสามวันนะครับสองถึงสี่นะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องมือปืนผู้อิทธิพลเนี่ยนะครับ อยู่ยากนะครับก็ต้องเรียกว่า คนดีอยู่ง่ายคนร้ายก็จะอยู่ยากนะครับนะเรียนท่านผู้การ